ตอนที่ 6 สำนักปลัดเทศบาล ศูนย์กลางกระจายงาน เล่าความในสัปดาห์นี้จะมาเล่าถึงส่วนราชการที่ถือได้ว่าเป็นส่วนราชการหลักในการรับเรื่องจากหน่วยงานอื่นๆ และกระจายงานให้กับส่วนราชการต่างๆ ของเทศบาลเมืองหัวหิน นั่นก็คือสำนักปลัดเทศบาล เรามาดูอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการนี้กันครับ สำนักปลัดเทศบาลมีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล เปรียบเสมือนแม่บ้านของหน่วยงานที่คอยจัดการงานด้านต่างๆ เป็นหน่วยงานตั้งต้นในการรับงานและกระจายงานให้แก่ส่วนราชการต่างๆ ตามอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนรับผิดชอบการปฏิบัติราชการที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกอง สำนัก หรือส่วนราชการใดในเทศบาลด้วย รวมทั้งกำกับเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในเทศบาล ให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทางและแผนการปฏิบัติราชการของเทศบาล และช่วยเหลือให้คำแนะนำทางวิชาการ งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมาย สำนักปลัดเทศบาลแบ่งส่วนงานออกเป็น 3 ฝ่าย 1 กลุ่มงานคือ ฝ่ายอำนวยการประกอบด้วย งานส่งเสริมการท่องเที่ยว และงานสนับสนุนกิจการท่องเที่ยว ฝ่ายบริหารทั่วไปประกอบด้วย งานบริหารทั่วไป งานกิจการสภาเทศบาล และงานเลขานุการผู้บริหาร ฝ่ายปกครองประกอบด้วย
งานทะเบียนราษฎรและบัตร
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบ กลุ่มงานนิติการประกอบด้วย งานนิติกรรมสัญญา งานรับเรื่องราวร้องทุกข์ และงานบริหารงานทั่วไป ที่ทุกท่านคุ้นเคยมาติดต่อส่วนราชการบ่อย และเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงก็คือ การแจ้งเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ แจ้งแก้ไขรายการในทะเบียนบ้าน คัดและรับรองเอกสารทางทะเบียนราษฎร และทำบัตรประจำตัวประชาชนครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในความรับผิดชอบ
ของงานทะเบียนราษฎรและบัตร
ส่วนเรื่องการจดทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่า หรือแม้แต่เปลี่ยนชื่อนามสกุลต้องติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอหัวหินนะครับ กรณีที่ประชาชนประสบเหตุต้องการความช่วยเหลือ เช่น จับงูหรือสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด กำจัดรังต่อ แตน ผึ้ง ล้างถนน เนื่องจากคราบน้ำมัน หรือมีเศษดินที่อาจเกิดอุบัติเหตุ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้อาคาร บ้านเรือน น้ำท่วม หรือเหตุสาธารณภัยอื่น ๆ สามารถติดต่อได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรณีที่ประชาชนพบเห็นการรุกล้ำตั้งวางสิ่งของในที่ทางสาธารณะ หรือต้องการแจ้งให้ตรวจสอบรถบรรทุกที่ทำเศษดิน หรือวัสดุที่บรรทุกปลิวฟุ้งกระจายบนถนน สามารถแจ้งได้ที่งานรักษาความสงบ หรืองานเทศกิจ ซึ่งงานนี้ดูแลเรื่องของการจัดระเบียบตลาดสด หาบเร่ แผงลอย การปิดป้ายโฆษณา ดูแลความเรียบร้อยเรื่องของการจอดรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์บนทางเท้า การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ตลอดทั้งประชาชนที่มีความประสงค์ต้องการดูกล้องวงจรปิด หรือกล้อง CCTV ในเขตเทศบาลต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหัวหิน และนำเอกสารมาแจ้งที่งานรักษาความสงบเพื่อขอดูกล้องได้ครับ งานกิจการสภาเทศบาลก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญ มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดประชุมสภาเทศบาล ซึ่งการบริหารกิจการบ้านเมืองในด้านที่ส่งผลต่อสาธารณะหรือประชาชน ทั้งกิจการในเขตและนอกเขตเทศบาลล้วนแล้วแต่ต้องผ่านมติความเห็นชอบจากสภาเทศบาลก่อนเสมอ โดยเฉพาะการบริหารด้านงบประมาณรายจ่ายประจำปี จะต้องตราเป็นเทศบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาเทศบาลทุกครั้ง ก่อนเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจสามารถเข้ารับฟังการประชุมสภาเทศบาลเมืองหัวหินได้ แต่จะต้องแจ้งความประสงค์กับงานกิจการสภาเทศบาลก่อนวันประชุมสภาเทศบาลภายใน 5 วันทำการครับ และส่วนการงานนี้ยังมีหน้าที่เก็บทะเบียนประวัติของสมาชิกสภาเทศบาลไว้ด้วย ล่าสุดสำนักปลัดเทศบาลได้มีการเพิ่มกลุ่มงานนิติการจากการปรับโครงสร้างส่วนราชการจากฝ่ายนิติการ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ โดยประชาชนที่ต้องการร้องเรียน ร้องทุกข์หรือปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายต่างๆ หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ต้องการมีการไกล่เกลี่ย สามารถติดต่อที่กลุ่มงานนี้ได้เลยครับ ซึ่งกลุ่มงานนิติกรได้มีการจัดตั้ง ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน แยกตามภารกิจได้แก่ ศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย แก่ประชาชน เทศบาลเมืองหัวหิน ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค ประจำเทศบาลเมืองหัวหิน ศูนย์ยุติธรรม ชุมชนเทศบาลเมืองหัวหิน และศูนย์ดำรงธรรม เทศบาลเมืองหัวหิน ทั้งหมดนี้คือส่วนการบริหารงานของสำนักปลัดเทศบาลที่ประชาชนต้องมาติดต่อราชการเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีส่วนที่ทำหน้าที่อื่นๆอีก เช่น ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานอื่นๆ และงานให้บริการห้องประชุมในโอกาสต่างๆ อีกด้วยครับ